ทำงานโซนพระรามสามอยากได้บ้านเดี่ยวงบ สิบ ล้านนิดๆ เป็นไปได้ไหมทุกคน ได้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่า เอ พี เขาเปิดตัวบ้านเดี่ยวดีไซน์ใหม่ CENTRO สาทร - สุขสวัสดิ์เดินทางเข้าพระราม สาม ได้ภายในเวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวบรรยากาศเงียบสงบที่มีบ้านเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้า ยูนิต ได้ความเป็นส่วนตัวสูง พามาดูแบบบ้านคาซาเนะค่ะ แบบใหญ่สุดในโครงการเลยนะ ออกแบบให้มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นจริง มีชายคาคลุมเฉลียง เลี่ยงไม่ให้บ้านเจอกับแดดและฝนโดยตรงค่ะ ภายในบ้านก็โปร่งโล่ง อากาศถ่ายเทได้ดี ฟังก์ชันเชื่อมต่อกันได้ง่ายและลงตัวมาก Living and Dining อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ใช้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมของครอบครัว ทำสวนข้างบ้านก็ได้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้บ้านเราน่าอยู่มากขึ้นค่ะ ครัวขนาดใหญ่วางเคาน์เตอร์ L shape ได้สบาย ทำอาหารกันได้เต็มที่ ชั้นล่างมีห้องนอนด้วยนะ รองรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ มีห้องน้ำในตัว หรือบ้านไหนมีน้องหมาน้องแมว ก็ทำเป็นห้องสัตว์เลี้ยงได้ หรือจะทำเป็นห้องทำงานก็เหมาะค่ะ ชั้น สอง มี Family Area พื้นที่พักผ่อนส่วนตัวของครอบครัว และมี สาม ห้องนอน ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัว ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของทุกคน Master Bedroom พื้นที่ห้องขนาดใหญ่ จัดการใช้งานได้ลงตัว ทั้งมุมนั่งทำงาน มุมอ่านหนังสือ วางเตียงใหญ่ได้สบาย และมี Walk-in Closet ห้องน้ำส่วนตัวที่มาพร้อมอ่างล้างหน้าแบบ His and Her มีอ่างอาบน้ำมาให้ด้วย ห้องนอนที่ สอง และห้องนอนที่ สาม ก็มีพื้นที่ใช้สอยลงตัวเหมือนกันค่ะ จัดฟังก์ชันได้ครบ จะทำเป็นห้องนอนหรือปรับเปลี่ยนการใช้งานก็ได้